เจอสามบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta กับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปเก็บขวดกันเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีแสงแดด โล่งโปร่งสบาย ไม่เหมือนวันก่อนค่ะ วันก่อนฝนตกหนัก Waruta ไม่ได้ออกไปเก็บขวดเลยนะคะ แต่ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอค่ะ มาค่ะ ไปกับ Waruta ไปกับเราด้วยกันวันนี้ชีวิตเราจะสดใสเหมือนฟ้าหลังฝนหรือเปล่า อย่าลืมเอาถุงมาด้วยนะคะ เมื่อทุกคนพร้อมก็ไปลุยกันเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ ช่างแตกต่างกับวันเก่ามากๆเลยค่ะ แสงแดด ท้องฟ้าหลังฝน สุดยอดสุดๆไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกับ Waruta ไปลุยกันด้วยกันจ้า ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปลุยกันเลยค่ะ เมื่อกี้แฟนได้สามบาทค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ วันนี้เดินลุยกันยาวๆท่ามกลางบรรยากาศแสนดีกันแบบนี้ค่ะ ช่วงแรกเราจะเอาขวดเอากระป๋องที่เรามีไปคืนก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะไปกันที่ริมแม่น้ำรัวกันค่ะ Waruta ได้หนึ่งยูโรสิบห้าเซนต์ตอนนี้เดี๋ยวรีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งยูโรสิบห้าเซนต์อยู่ในกำมือของ Waruta เรียบร้อยแล้วค่ะ สามียืนอยู่มุมโน้นค่ะ กำลังเดินแกว่งถุงไปถุงมา บรรยากาศฟ้าหลังฝนสดชื่นเสมอค่ะ ก็ขอให้เราวันนี้สดชื่นเหมือนฟ้าหลังฝนด้วยนะคะ ไปลุยกันที่ริมแม่น้ำรัวกันเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็อยู่ที่ริมแม่น้ำรัวกันยาวๆเลยนะคะ อยู่ในที่ที่คนเขาอยู่กัน อยู่ในที่ที่คนเขามาชุมนุมกัน นั่นก็หมายถึงว่าเงินของเราก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
Immer mehr so ein Zeug in der Tasche.
อืม
Was ist nicht los?
เนี่ย วันนี้บรรยากาศ ช่างเงียบเหงาค่ะ ดูจากมุมนี้แทบจะไม่มีผู้คนกันเลยนะคะ ก็มีบางท่านถามว่ารุตาทำไมไม่ค่อยมีคนเดินกันเลย ก็สภาพปกติเขาจะเป็นแบบนี้ละค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงตอนกลางวันนะคะ ผู้คนก็จะพลุกพล่านกันมากกว่านี้ค่ะ
Nicht gewöhnt, oder was, ne?
เนี่ย
Hat er wahrscheinlich alles er gemacht.
ริมแม่น้ำรัววันนี้ค่ะ สภาพบรรยากาศ ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่ม แต่พอมาถึงมุมนี้ลมพัดจะเย็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าริมแม่น้ำรัวของเราก็จะมีทั้งน้ำ แล้วก็มีทั้งต้นไม้ใหญ่ค่ะ พื้นที่โล่งโปร่งลมพัดก็จะค่อนข้างจะสบายสดชื่นมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ดูนะคะกำลังโดนก้อนเมฆบดบัง เป็นอะไรที่ปล่อยฉันหน่อยปล่อยฉันหน่อยวารุตาเข้าใจแบบนั้นนะคะ เหมือนกับบอกว่าปล่อยฉันหน่อยปล่อยฉันหน่อยฉันจะส่องแสงลงมาก้อนเมฆบอกว่าฉันไม่ยอมให้เธออ่าส่องแสงลงมาเพราะช่วงนี้ อะไรก็แห้งแล้งไปหมดฉันต้องทำหน้าที่แทนเธอแล้วล่ะโอ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะดูนะคะเขากำลังแบบ เหมือนกับบังกันอยู่ เมื่อกี้เรา เจอคนเก็บขวดด้วยเหมือนกันนะคะเขาเอารถมาใส่กันเลยทีเดียวค่ะ โอ้ยเดินผ่านเราไปเราก็มองขวดของเขาในรถเต็มคันรถเลยค่ะไม่รู้จะเหลือให้เราสักเท่าไหร่เมื่อกี้แฟนบอกว่าเราท่าทางวันนี้จะกินแห้วเสียแล้วละเธอบอกไม่เป็นไรยังไงเราก็ไปลุ้นกันด้วยกันอย่างน้อยก็ยังมีคนเขาก็ยังดื่มยังคงทิ้งกันอยู่เป็นระยะระยะอย่าเพิ่งสิ้นหวังแต่เท่าที่เรายังไปต่อไปกันเลยค่ะ สามีอยู่มุมโน้นค่ะ กำลังเดินเออระเหยรอยชายดองแดงดองแดงอยู่มุมโน้นค่ะ Warutaก็มามุมนี้ค่ะ เมื่อวานฝนตกนะคะ แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินดูมุมนู้นก็ไม่มีขวดให้เรา เราก็ลงมาเดินมุมนี้กันต่อค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆมองกันไปเรื่อยๆเมื่อไม่เจอเราก็เดินต่อค่ะอุ๊ย ปกติแกะมุมนี้เขาจะกั้นไม่ให้เข้า วันนี้ เขาเปิดแล้วค่ะ ไปกันเลย วันนี้ผู้คนก็มากัน อีกแล้วค่ะ มานั่งกันอยู่ริมแม่น้ำ มานั่งดื่มนั่งกินกัน เราก็มีหน้าที่มาเดินเก็บขวด มาเดินเอาในสิ่งที่เขาทิ้ง ในสิ่งที่เขาไม่เอากลับไปบ้านด้วย สิ่งไหนที่เขาไม่ให้ เราก็ไม่เอาแค่นั้นเองค่ะ เอาในสิ่งที่คนอื่นไม่เอา อุ้ยแกะ แกะไม่อยู่จริงๆด้วยไม่ไม่ เขาเอากลับบ้านไปแล้วเหรอคะเนี่ย เดินกันยาวๆเลยค่ะ เดินกันมากับ Waruta ด้วยกันค่ะ ดูพระอาทิตย์เมื่อกี้กำลังเล่น <laughs> กำลังโดนเมฆก้อนบางตอนนี้ส่องแสงเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ฝนตกปริมาณน้ำก็เพิ่มเยอะมากขึ้น ทั้งห่านทั้งเป็ดสุขใจกันมากๆเลยค่ะ Waruta แค่เห็นก็ชื่นใจแล้วค่ะ โอ้ซุปเปอร์ <laughs> เจ้าตัวน้อยจะเดินไปไหนกันเนี่ย เขาจะเดินออกมาตรงถนนแล้วแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะ ไอ้นั่นเขาค่ะ ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีแรงมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาเจ้าไปอยู่ตรงดอกไม้ตรงนู้น ไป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 อยู่ดีๆอยู่ดีๆ อยู่ตรงไหนได้อะเจ้าอะ อยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ หรืออยู่ตรงดอกไม้ไม่ให้เจ้าไปอยู่ตรงดอกไม้ ไปอยู่ตรงดอกไม้ นี่ Waruta ให้เขามาอยู่ตรงดอกไม้ค่ะ เขาจะได้มีอะไรดื่มกินเหมือนเขาไม่ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยค่ะ ขอให้เจ้าได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เมื่อกี้เจ้าแมลงเขา เหมือนกับจะจะหมดเรี่ยวหมดแรง Waruta ก็เลยต้องช่วยเขานิดหนึ่งค่ะ เรากำลังเดินกลับเมื่อกี้เราก็ได้นี้ค่ะของแฟนเต็มถุงของ Waruta ก็มีบางส่วนวันนี้คนที่ขาประจำเคยให้ Waruta นะคะเขาบอกว่าเธอเนี่ยผู้ชายคนที่มีหนวดนะก็เดินวันละสี่ห้ารอบเลยนะเธอว่างั้นเขาได้เต็มรถเข็นเลยว่าอย่างนั้น Waruta เจอหนึ่งขวดพร้อมกับนี้ค่ะสติกเกอร์ของเขา มันหลุดออกจากกันเราก็เก็บรวบรวมแล้วก็ ดะแค่นี้ก็ได้เก้าบาทแล้วค่ะ สองยูโรแปดสิบ Waruta ได้ตอนนี้รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ Waruta ได้สองยูโรแปดสิบเซนต์มาแล้วค่ะ